เวลานับถอยหลังแล้วไปซ่อนเร็ว โอเค ลองอีกทีนะ เร็ว ตื่นเต้นจัง ฮะ อะไรเนี่ย พระเจ้า เธอโผล่เข้ามากลางรูปเลยอะโอเค พวกเธอต้องเจอ challenge ซ่อนหาสักหน่อยแล้ว มานี่เร็ว ลองดูนี่สิ ไม่ชอบมันเหรอ โอ้ย ฉันเบื่อสุดๆเลย มาสร้างสีสันกันหน่อยดีกว่า เธอต้องเจอเซอร์ไพรส์นี่สักหน่อย รูปนี้มันดีที่สุดเลยล่ะ เดี๋ยว เขาไปไหนแล้ว อะไรเนี่ย เยี่ยม เดาว่าเขากำลังหาที่ซ่อนดีๆอยู่แน่ งั้นนับเลยแล้วกัน ไหนดูสิ นี่ใช้ได้ไหมนะ แล้วถ้าก้มแอบหลังเก้าอี้นี่ล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ปส์ ขอโทษทีครับ ตรงนี้เธอจะเห็นไหมนะ เอ้ย ไม่อะ หมดเวลา อยู่ไหนนะ โอ้ว้าว สวยจังเลย เลือกไม่ได้เลยว่าชอบอันไหน โอ้ลืมไป เราต้องไปตามหาเขานี่ ภาพนี้เบี้ยวแฮะ เบาะแสหรือเปล่านะ ฮะเธอทำอะไรน่ะ โอ้ โทษครับ เขาซ่อนที่ไหนนะ ตู้เสื้อผ้าแบบโมเดิร์นเหรอ น่าจะช่วยได้นะ ว้าว ดูฉันสิ ไม่อะ ฮือ ไม่มีทาง เสื้อผ้าฉันกลับมาแล้ว ขอใส่ชุดเดิมแล้วกันนะ โทษนะครับ ผมต้องกวาดตรงนี้ ไปดูตรงนั้นดีกว่า บางทีเขาอาจอยู่แถวนี้ก็ได้ เดี๋ยว ตรงนี้แน่ๆ ศิลปะสมัยใหม่เหรอ หรูหราจัง โอ้ เธอมาแล้ว แถวนี้ดูน่าสงสัยจังแฮะ บ้าจริง คิดไปเองสินะ ฉันชนะ เบื่อ เบื่อสุดๆเลย ไม่มีอะไรทำเลยอะ เฮ้ย อะไรน่ะ เยี่ยม การ์ดนี่ เล่นซ่อนหากับฉันไหม เอาไปสิ Yes ฉันได้ไปแอบ โอเค ฉันนับแล้วนะ แอบตรงไหนดีนะ ไม่ ตรงนี้เขาเห็นแน่ โคมไฟนี่แอบได้ไหมนะ โอ้ย โคมไฟบ้า แล้วมุมนี่ล่ะ โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ย นี่ทำให้ฉันนึกอะไรออกละพร้อมหรือเปล่าไม่รู้ แต่เอาแล้วนะ อยู่ใต้หมอนหรือเปล่านะ เฮ้ย ดูนั่นสิ เงาของเธอนี่ ฉันจะค่อยๆแอบเข้าไปแล้วก็เซอร์ไพรส์เธอ เจอแล้ว โอ้ ฮะ มันคือตุ๊กตากับไฟฉายเหรอ ทีนี้ก็ได้โอกาสซ่อนในโซฟาแล้ว ว้าว ในนี้มืดจังเลย เฮ้ย ไฟฉายนี่ <laughs> แมลง ฮะเดาว่าเธอน่าจะหลอกฉันเฉยๆ โอ้แมลงนั่นน่ากลัวชะมัด โอ้ไม่ อยากรู้จังว่าเธออยู่ไหน โอ้ จูลี่ ได้เวลานอนแล้วเจ้าไดโน เอ้ย นอนหันมาทางนี้ดีกว่า โอ้บ้าจริง ฉันนอนไม่หลับ เฝ้าเตียงนะเจ้าไดโน เฮ้ย นี่ เฮ้ย ตื่นสิ โอ้ จูลี่ เธอเองเหรอ ทำฉันตกใจนะเนี่ย ฉันนอนไม่หลับ มาเล่นซ่อนหากันไหม อ่ะ นายเอาอันนี้ไป โอเค ก็ได้ งั้นฉันนับเลยนะ ไหนดูซิ Yes ฉันแอบใต้ผ้าห่มแล้วกัน ไม่ดีเลยแฮะ ปีนไปด้านหลังโซฟาแทนแล้วกัน หรือใต้นี้ดีนะ บ้าจริง เข้าไปไม่ได้ เอาล่ะ แล้วโซฟานี่ล่ะ คิดไม่ออกแล้วเนี่ย มันต้องมีบางอย่างดีๆบ้างสิ เฮ้ย ตู้เสื้อผ้า เฮ้ยฉันว่าฉันต้องไปหาเธอแล้วล่ะ นายเห็นอะไรมั้งไหมเจ้ายูนิคอร์นใต้ผ้าห่มเหรอเห็นด้วยเลย หรือว่าอยู่ใต้พรมล่ะ หรือบนโซฟา เธออาจจะไม่ได้อยู่ใต้อะไรเลยก็ได้โอ้รู้แล้วเธออยู่ข้างหลังโซฟาไง ผิดอีกแล้วเฮ้ยดูนั่นสิเจอแล้ว โอ้ไม่ใช่แฮะ ไม่รู้แล้วเนี่ยว่าอยู่ไหน ทำไมรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่นะ เฮ้ยขนลุกชะมัดไปดีกว่า เฮ้เขาหาฉันไม่เจอฉันชนะ ทีนี้จะลงไปยังไงล่ะเนี่ย ดูสิลดราคาล่ะมีสีให้เลือกเพียบเลย Yes อีกราวหนึ่งเอาทั้งหมดไปเลย โอ้ทำไมนายไปนอนบนพื้นล่ะพอทีขอ challenge เธอแล้วกันโอเคก็ได้แฟร์ดีฉันจะเริ่มนับแล้วนะไปซ่อนได้ อู้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยรกจังเลย เอาล่ะไปซ่อนดีกว่า ต้องเอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปซักก่อน ตรงนี้น่าจะดีนะเนี่ย เฮ้ยฉันน่าจะเข้าไปในเครื่องซักผ้าได้นะ ต้องเอาเสื้อผ้าพวกนี้ออกมาก่อน ไม่ได้เรื่อง อะไรเนี่ยแถวนี้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้หายใจแทบไม่ทันแอบหลังม่านแล้วกัน บ้าจริงแบบนี้เธอเห็นรองเท้าฉันแน่ คิดที่ซ่อนไม่ออกแล้วว้าว นี่แหละฉันเพิ่งนึกอะไรออกละ เอาล่ะเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ พนันได้เลยว่าเขาต้องซ่อนในเสื้อผ้า หรือว่าอยู่ตรงนี้กันนะว้าว โอ้ยไม่สนุกเลย แล้วฉันใส่อะไรเนี่ย เอาล่ะกลับไปหาต่อได้ พนันได้เลยว่าอยู่ด้านหลังนี่ โอ้เมื่อยหลังไปหมดแล้ว ไหนดูตรงนี้สิ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ เขาต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งตรงนี้แน่ ฉันหาทุกที่แล้วนะเนี่ย โอ้สายแล้ว ต้องไปแล้ว อุ๊ปส์ฉันง่วงแล้ว พระเจ้าช่วย มืดไปหมดแล้ว คุณจะแอบที่ไหนในบ้านของคุณ คอมเมนต์ให้เรารู้หน่อยสิ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะ และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้อีก